สบายดีตอนเช้านะ มื้อนี้อากาศดีเนาะ ฝนตก ฝนตกเมื่อวานนี่เนาะ แลงวานนี่ฝนตก ขี้ฝุ่นบ่มีเลยเนาะ มีลมพัดเย็นๆ คือฝนสิตกอีกมื้อนี้ก็ได้ เช้ามื้อนี้ก็ได้เนาะ หมอกก็ลงเต็มพี่น้อง บรรยากาศบ้านนอก ก็ประมาณ 6 โมงเนาะ เอาไปเบิ่งทุ่งนากันเนาะ เป็นหมอก หมอกลง อันนี้หมอกเนี่ย บ่แม่นควันไฟนะ ดินยังเปียกอยู่เนาะ พอดีขี้ฝุ่นลง ห้ามดอกหมากม่วง ห้ามฮังมดแดง มดส้ม ไข่ตึงแล้วบาดนี้ นึ่งข้าวตอนเช้า หม้อนึ่ง นี่แหละบ้านเฮา บ้านเฮาก็ส่ำนี้แหละ ส่ำบ้านเฮานี่แหละเนาะ หมานบ่ปลานั่น ว่าสองเนาะ ต้นพร้าว ต้น เต็มเบิดแล้ว สิได้ถัง รถก็ค้างอยู่สองคันนะ คันนี้ก็เฮ็ดเครื่องใหม่ ยังบ่ทันมีเวลาเนาะ เฮ็ดงานนอกหลาย เฮ็ดแต่งานนอก แปลงรถก็พอได้ใช้ เงินบ่ทันคือว่านะ ใช้เงินหลายกว่าเงินหา นี่ได้บ้านเฮา ก็สิประมาณนี้แหละเนาะ นี่ก็สิไปแปลงรถคันนี้แหละต่อ บ่ได้ถ่ายเบิ่งเฮิงแล้วเนาะ นี่ก็คือบรรยากาศตอนเช้าแถวบ้านเฮา อันนี้ควาย
โอ้ย ไปหาเขาเจ้าไปดำนา เจ้าบ่ไปบ่หง
ต้นบักฮุ่ง
ไปแล้ว
ข้างเฮือน
โอ้
มังกรเพิ่นก็ได้ โอ้ ปลูกหลังเฮือนกับปลูกผักเล็กน้อยเนาะ พอไว้กิน ถ่ายยอดวิว เฮ็ดหยัง เฮ็ดหยังบ่ซอง ฝนตกอากาศแจ่มใส
อากาศดีเนาะเช้าเนี้ย
อากาศดี อากาศดี หลังฝนตก เป็นไดมานบ่เขียด การเขียดนะ มันก็ออกอยู่บ่
ได้เขียดสี่โตห้าโต
มันบ่ออกติเขียดนะ
มันก็บ่ได้แห
บ่ ไปดูดน้ำบ่นี่ ไปดูดน้ำบ่
บ่
คือจับไถซั่นน่ะ
อากาศดีไป หมอกแห้งหลาย ผมมาคักขนาด บ้านนอกยังมีหมอก อากาศบ้านนอกอากาศบริสุทธิ์
แม่น มื้อแลงแล้วสิไปก้านเขียด เพราะมื้อวานฝนตก ดินซุ่มเนาะ เขียดคือสิออก คันสิไปเมื่อคืนนี่คือสิบ่มีเนาะ สำหรับเช้านี้ก็บ๊ายบายเนาะ พบกันหน้าคลิปเช้าใหม่เด้อ กับบรรยากาศยามเช้าแจ่มใสเนาะ เย็นสบาย